พลอยหอวังค่ะ เดี๋ยวเราจะ go through 10 years of my fashion goal <laughs> นี่ค่ะ 10 ปีอยู่ในนี้ค่ะ การแต่งตัวของพลอย ดูจากเสื้อผ้าแล้ว ฉันเสียเงินไปกับ เสื้อผ้าเยอะมาก ทำไมฉันไม่เก็บตังค์เลย เริ่มจากลุคแรกเลยดีกว่า นี่ค่ะ ลุคแรก จึง จำได้ว่าไปขายของที่ตรง บ้านหรือร้านของน้องเข็มอิสระ แต่เขาเปิดเป็นเหมือนแบบแฟร์ แล้วพลอยไปขายเสื้อผ้าของพลอยด้วย และเนี่ยคือมุมหนึ่งในนั้น ลุคที่สอง ลุคนี้ อันนี้น่าจะเกาหลี เพราะช่วงเวลาทรงผมนี้คือช่วงอยู่เกาหลี จำได้ว่ากระโปรงเนี้ยของพี่ลินดาลาลาเลิฟ เสื้อ เป็นของเพื่อนที่เกาหลี แล้วก็คือใส่ช่วยโปรโมทเขาเฉยๆ แต่ว่าสีมันน่ารักก็เลยเอามาใส่รวมกัน เป็นแบบลายชนลายชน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 ไปเรื่อยๆ เขาใส่สมัยก่อนเขาคิดมั้ง โอเคค่ะ ลุคนี้เป็นลุคแบบ peak ไป fashion week คนถ่ายรูปเยอะมากลุคนี้ รู้สึกว่าตอนนี้ fashion week อันเนี้ยของที่เกาหลีพลอยไป พร้อมพี่ปุ๊กจงกลด้วยค่ะ แล้วก็มีเพื่อนๆอีก ประมาณนึงที่นู่นด้วย ปุ๊บเอาลุคนี้ก่อน เหมือนพี่ซาร่าป่ะ อันนี้จำได้ค่ะว่า พี่โอ๊ตถ่ายให้นี่มีโลโก้นางด้วย พี่โอ๊ตถ่ายให้ จำได้ว่ามาดูโชว์อาซาวะค่ะ แล้วก็เลยใส่ชุดอันนี้ของอาซาวะจะมาดูโชว์ อันนี้ ไปถ่ายตรงไหนอะนี่คือถ่ายที่เมืองไทยค่ะ แต่แอปว่าเหมือนอยู่แบบไมอามี่อะไรเงี้ยไม่ใช่จ้ะ เมืองไทยดอนเมืองเลยจ้า นี่ อยู่ตรงไหนนะ ตรง ใกล้ๆ Impact อะค่ะ ที่มันจะเป็นแบบ ลานจอดรถอะ นี่จ้า รูปนี้เป็นรูปที่คุณโอ๊ตปราโมทย์ถ่ายให้ อันนี้ค่ะ ไปช่วยนุกนิก TNT ค่ะ เพื่อนเขาทำคอลเลกชันเป็นจีนๆ เขาก็เลยคิดถึงเราเพราะเราหน้าฝรั่ง ตีมมันจีนเนี่ยเขาเราหน้าฝรั่งก็เลยซะหน่อยอะไรเงี้ย รูปนี้ดึง จะเป็นรูปที่พลอยอยู่ญี่ปุ่น ไปเที่ยวกับครอบครัวเหมือนกัน ไปเที่ยวกับพี่คริส ด้วย อันนี้พี่คริสเป็นคนถ่าย ตัวสูทเป็นของ Youth Tonic แล้วก็ กระโปรงของ H&M ค่ะ กระโปรงแดงของ H&M รองเท้าของ Alexander Wang แว่นของบาลอง กระเป๋าของ Supreme ค่ะ แล้วก็อันนี้ค่ะลุคอันนี้ เป็นลุคที่ไป ฝรั่งเศสไปปารีสกับพี่ชม ใส่รองเท้าของบาลอง แล้วก็ใส่สูทของ Push Button ใส่เสื้อข้างในน่าจะเป็นของ Marc Jacobs กระเป๋า Yves Saint ประมาณนั้นค่ะ นี่ถ่ายอยู่ที่ปารีสหน้าโรงแรมเลย กางเกงดาวเสื้อดาว แต่เพราะตั้งแต่พลอยดูมาเนี่ยทั้งหมดอะพลอยเป็นคนชอบแต่งตัวแบบปริ้นเนาะ ลายชนลายเนาะทำไมวะงง อันนี้หมวกบาลองค่ะ แล้วก็เสื้อ ของพี่คริส กางเกงของพี่คริส รองเท้าของตัวเองของเวทมองค่ะ ใช่ค่ะ อ่ะ อันนี้ค่ะ รูปอันนี้ อันนี้ ไปถ่ายที่ Palm Spring ค่ะ ที่ อเมริกา ตอนไปดูโคเชล่า อันนี้คือชุดแต่งตัวไป ดูคอนเสิร์ตที่ festival โคเชล่าค่ะ หมวกใส่ของไนกี้ เสื้อของ T&T กางเกง อันนี้มืดมากเลยไม่แน่ใจว่าของอะไร รองเท้าไนกี้ค่ะ กระเป๋า Supreme ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเริ่มมันอยู่ในยุคเริ่ม street แล้ว ชอบแต่งตัว street ขึ้น รูปนี้ชอบมากชอบที่สุดเลย เพราะว่าเรา block scene พี่สาวตัวเอง อันนี้คืออยู่ที่โคเชล่าค่ะ ก็ไม่รู้ไปเลยว่าคือใส่อะไรช่างมัน ดิฉันใส่ชุดของUpcycle ค่ะ แล้วก็รองเท้าไนกี้ค่ะ สนุกมาก สนุกมากโคเชล่าอยากไปอีก และกระเป๋าที่ได้ฟรีค่ะ เป็นกระเป๋าใส <laughs> อันนี้ยังอยู่ที่พอมสปริงอยู่ อันนี้ใส่เสื้อของตัวเองค่ะ แว่นของ Yves Saint ค่ะ รองเท้าไนกี้ถุงเท้าอาดิดาส แล้วก็ <laughs> คือแบบเอา แล้วก็กระโปรงของ T&T ค่ะ โอเค ลุคนี้ไปเซี่ยงไฮ้ค่ะ เร็วๆนี้ ไม่นานปีนี้เลย ไปเซี่ยงไฮ้อันนี้ แต่กระเป๋าของ Burberry รองเท้า New Balance เสื้อของ Disaya แว่นของ Celine ค่ะ ตุ้มหู Zara สร้อยคือซื้อจาก flea market ที่นิวยอร์ก จำได้เกือบทุกอย่างเลยเห็นไหมเก่งมาก อันนี้ที่ฮ่องกงค่ะ ยุคสีผม สีเขียวค่ะ ย้อมผมเขียว ใส่เสื้อของ Chanel กางเกง Chanel กระเป๋า Fendi รองเท้า Nike ถุงเท้า Nike ก็เริ่มจะเป็นแบบเหมือนอารมณ์ street ขึ้นมานิดนึง แล้วก็ หมดราคานี้ฮ่องกงค่ะ อ่ะเสื้อตัวเดียวกันค่ะซิดนี่ค่ะ ตัวเดียวกันเลยค่ะ อันนี้ไปฮ่องกงทริปอันที่ใส่ชุดชาแนลเมื่อกี้ ฮ่องกงค่ะนี่ทริป Family ชุดของซาร่าค่ะ กระเป๋า พาด้ารองเท้าไนกี้ แว่นของอะไรไม่รู้จำไม่ได้เลยค่ะ นี่ แต่เสื้อตัวนี้ค่ะ ยังใส่อยู่ ตึงอันนี้ที่เอ็มควอเทียค่ะ ไอ้ตรงโซนที่มันเป็นสะพานแล้วมันแบบมองไปข้างล่างแล้วมันจะเป็นแบบตึกๆอ่ะน่ากลัวน่ากลัว นั่นแหละค่ะ ตรงโซนนั้นเลย แล้วก็ใส่อันนี้ถ่ายให้โพเวนซ่าค่ะ ใส่ของโพเวนซ่าทั้งตัวเลย อันนี้ก็คือผมเดียวกันแล้วค่ะ แต่ในตลอดทั้งแบบ10 ปีที่ผ่านมาเพราะว่าแว่นตาคือ item ของพลอยที่พลอยขาดไม่ได้ และ เสื้อผ้าที่เป็นสีดำถ้าไม่สีดำก็สีสดๆไปเลย แล้วก็ pattern แบบเยอะๆ ชนกันเยอะๆๆๆๆๆบอกตัวเองว่าอย่ามั่นใจมากคุณ10 ปีที่ผ่านมาได้นี่คือคุณเก่งมากพอแล้ว คุณต้องไม่มั่นใจไปกว่านี้แล้ว เพราะว่าคุณทำมาหมดแล้ว 10 ปีหลังจากนี้คุณต้องเพลาๆลงหน่อยแต่งตัวให้น้อยลงหน่อย ใช้เงินน้อยลงหน่อย ดูจากเสื้อผ้าแล้ว ฉันเสียเงินไปกับ เสื้อผ้าเยอะมาก ทำไมฉันไม่เก็บตังค์เลย อย่างเงี้ย10 ปีข้างหน้าก็ขอให้เก็บตังค์นะคะ แต่10 ปีข้างหลังผ่านแล้วผ่านไปเลยค่ะ ไม่เป็นไร Happy New Year นะคะ แฟนๆ Vogue ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ อะไรที่ไม่ดีสำหรับปีนี้นะคะ ทิ้งและลืมมันไปเลยค่ะ เราเริ่มใหม่ปีหน้า Happy New Year นะคะ